แกงหน่อไม้แกงเปรอะของ Pinja ก็หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาสวยงามน่ากินมาก น่ารับประทานที่สุดเลยจ้ะทุกคนมา เดี๋ยวเรามาชิมกันจ้ะพร้อมๆกัน Pinja จะปิดแล้วนะ ปิดเตาแล้วนะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่นานเลยนะคะ วิธีการทำเนาะ เพราะว่าทุกอย่าง สวัสดีจ้า พบกับ Pinja คือเก่าจ้ะ วันนี้ Pinja จะพาทุกคนมาทำแกงหน่อไม้นะคะ แกงเปรอะค่ะอ่าอยู่ประเทศฟินแลนด์มีหน่อไม้ด้วยเหรอ หลายๆคนก็สงสัยนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ แต่คนที่รู้แล้วก็จะรู้แหละว่ามีขายนะคะ ก็คืออย่างนี้ประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศในโซนยุโรปเหนือค่อนข้างหนาวไม่สามารถปลูกต้นไผ่ได้ไม่มีต้นไผ่นะคะเนาะตามป่าไม่มีค่ะทุกคน แต่ทีนี้เราจะแกงหน่อไม้จะแกงยังไงมาดูกันค่ะทุกคนเนาะก็คือเราสามารถซื้อหน่อไม้เป็นกระป๋องนะคะตามร้านเอเชียนะคะอ่าหรือร้านขายของไทยค่ะในประเทศฟินแลนด์เราสามารถ ซื้อได้เป็นกระป๋องอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็แล้วถ้าเกิดเราอยากจะใส่น้ำยะนางนะคะ แกงเปิดแน่นอนต้องใส่น้ำยะนางเนาะน้ำยะนางจะหายังไงไม่มีใบยะนาง ต้นยะนางก็คือไม่มีนี่เลยจะซื้อแบบกระป๋องนะคะ แนะนำสำหรับคนที่ มาอยู่ในประเทศฟินแลนด์หรือว่าในต่างแดนนะคะ ทุกประเทศทั่วโลกมีร้านเอเชียหรือร้านขายของไทยค่ะร้านขายของชำนี่แหละค่ะ ก็คือมีทุกอย่างค่ะเนาะอ่ะแล้วก็สิ่งที่ Pinja จะใส่ไปในแกงหน่อไม้แกงเปิดวันนี้เลยก็คือ เห็ดนี้เลยค่ะ เห็ดโกรวาเซียนี้นะคะ ก็เป็นเห็ดสมองวัวที่ Pinja เก็บตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะอ่ะ Pinja แช่ต้มแล้วเรียบร้อยถูกต้องตามวิธีแล้ว และ Pinja ก็แช่ไว้ในช่องแข็งนะคะ ช่องแช่แข็งเนาะก็ตอนนี้ฤดูของเห็ดโกรวาเซียนี่กำลังจะออกมาแล้ว Pinja ก็เลยจะกินอันเก่าให้หมดก่อนเนาะก็ยังเหลือในตู้เย็นประมาณ สองสาม ถุงค่ะอ่ะต่อไปเลยก็คือจะใส่เห็ดนี่เลย Pinja ไม่แน่ใจว่าชื่อว่าเห็ดอะไรเนาะแต่ที่รู้ๆคือ Pinja ชอบกินมากนะคะ ไม่ว่าจะไปใส่ชาบูใส่หมูกระทะก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่นี้ Pinja จะมาใส่รวมกันกับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดรวมกันไปเลยจ้า หาซื้อได้ที่ไหนตามร้านไทยหรือร้านเอเชียเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ คือใบเอ่อ ผักเอ่อ บ้านเราเขาเรียกใบนางรักเนาะใบแมงลักหรือภาษาอีสานก็ผักอีตูจ้ะเนาะ <laughs> แล้วก็จะมีพริกเม็ดนะคะพริกเม็ด นี่พริกเม็ดที่ Pinja เอามาจากประเทศไทยตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะทุกคนเนาะแต่ว่าอืมตอนนี้ก็คือไม่สามารถเอามาได้แล้วนะคะใครที่จะเอาพริกหรือของสดมาจากประเทศไทยค่ะอันนี้คือน้ำ น้ำอ่าข้าวเหนียวแช่ค่ะเดี๋ยว Pinja จะตำให้มันเป็นแป้งนะคะแล้วก็มันจะได้ออกเหนียวเหนียวสักหน่อยเนาะอ่ะ Pinja มีใบชะอมที่อยู่ในตู้เย็นว่ากะว่าจะใส่ใบชะอมด้วยใส่ทุกอย่างที่มีเลยค่ะตอนนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป Pinja ลืมค่ะลืมบอกว่า Pinja จะใส่ตะไคร้ไปด้วยนะคะ Pinja ไม่รู้ว่าคนอื่นทำหรือใส่หรือเปล่าเนาะแต่สูตรของ Pinja Pinja ว่ามันหอมค่ะตะไคร้อันนี้จริงๆหาซื้อได้ในร้านเอเชียหรือร้านไทยนะคะ แต่ว่านะคะส่วนใหญ่เลยซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะในประเทศฟินแลนด์ร้านขายอาหารนะคะจะมีอย่างเช่น Prisma แล้วก็ K-Citymarket สามารถหาซื้อได้ตะไคร้ได้ประมาณสามหัวหรือสี่หัวเนี่ยค่ะก็จะอยู่ในราคาประมาณหนึ่งหรือสองยูโรประมาณนั้นเลยค่ะอันนี้ Pinja ซื้อจากช็อปของฝรั่งนะคะซื้อที่ Prisma ค่ะและก็นี่เลย Pinja กะจะใส่แคบหมูไปด้วยสรุปแล้วคือแกงหน่อไม้เราจะต้องนัวแน่ๆเลยทุกคนเนาะ Pinja จะใส่แคบหมูไปด้วยนะคะแคบหมูนี้ Pinja ไม่ได้ทำเอง Pinja ซื้อกับน้องคนไทยในต่างแดนค่ะคนไทยที่เนาะมาได้สามีฝรั่งในประเทศฟินแลนด์ใครที่ทำอาหารเก่งสามารถทำขายได้นะคนไทยด้วยกันก็อดอุดหนุนกันนะเนี่ยเห็นไหมกรอบมาก อร่อย นี่ก็คือของเปิดนะคะของเปิดเนาะของเปิดกระป๋องที่ไทยไม่รู้หาซื้อได้ไหมเนาะดูทุกคนเราก็แค่หมุนอย่างนี้เองค่ะแล้วก็จับตรงนี้กดเนาะนี่เลยจ้าวิธีเปิดกระป๋องโอ้โหง่ายมากทุกคนเนาะ นี่พี่จะเอาออกอ่ะ นี่เลยค่ะทุกคน นี่ก็คือหน่อไม้ค่ะ อ่ะอันนี้ก็คือน้ำยะนางนะจ๊ะน้ำยะนางเนาะมา Pinja ก็จะใช้ไอ้นี่เหมือนเดิม เปิดนะคะ เปิดง่ายมากกดลงนะคะแล้วก็หมุนเนาะ กดลงแล้วก็หมุนค่ะทุกคน อันนี้ต้องกดไว้ตลอดนะคะมือฝั่งนี้เนาะ อันนี้เราก็หมุน นี่ก็คือน้ำยะนางค่ะทุกคน นี่ <laughs> น้ำยะนางอร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อยนะทุกคนเนาะเออนี่เปิดออกมาแล้วปึ๊บนั่นไง นี่คือน้ำยะนางจ้ะที่เราจะทำแกงหน่อไม้กันจ้า มาเรามาเริ่มกันเลยค่ะทีนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นข้าวเหนียวแช่นะคะเป็นข้าวเหนียวแช่ที่ Pinja แช่ไว้ประมาณ ประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีนี่แหละค่ะเนาะ ก็เอาน้ำออกเสร็จ Pinja ก็จะตำเนาะ ตำเพื่อให้เป็นแป้งนะคะจะได้เหนียวเหนียวใน <laughs> ในแกงแกงเปลือกเนาะ
อ่ะนี่ก็คือข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวแช่ที่ Pinja แช่ไว้เนาะประมาณสิบหรือสิบห้านาทีนี่แหละค่ะเนาะจริงๆแล้วข้าวสวยก็แช่ได้เหมือนกันนะอ่ะแช่ได้เหมือนกันค่ะ Pinja ก็จะตำเนาะ ตำเพื่อให้อ่า แกงเปอะนี่คือจะได้มีเป็นแป้งๆค่ะเนาะ นัวๆจ้ะนะ พอตำเสร็จเราก็เอาไปใส่น้ำนิดนึงค่ะผสมกับน้ำเปล่าเนาะเพื่อที่จะให้ แกงเปอะออกเหนียวๆค่ะเนาะ เหนียวๆนัวๆนั่นแหละค่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตากันว่าจะเป็นยังไง นี่ภิญญาก็ตำจนแหลกหมดแล้วเนาะจนเป็นแป้งแล้วค่ะทุกคนเนาะเห็นไหมเดี๋ยว ภิญญาจะเอาน้ำใส่ นี่คือภิญญาใส่น้ำยานางลงไปแล้วเนาะแล้วก็น้ำอ่าน้ำข้าวแช่ข้าวที่ภิญญาตำเนาะภิญญาก็จะใส่ตะไคร้ค่ะใส่ตะไคร้ลงไปเนาะ ให้มันมีกลิ่นหอม ก็รอให้เดือดก่อนนะคะ และนี่ก็คือน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าที่ภิญญาจะใส่เนาะนี่แกงเปิดมันต้องใส่น้ำปลาร้าด้วยค่ะทุกคนเนาะอ่ะ ภิญญาต้องใส่น้ำปลาร้านะคะภิญญาเลือกใช้เป็นนี่เลยพันท้ายนรสิงห์นี่แหละเป็นน้ำปลาร้าที่ใส่แกงและอร่อยที่สุดประมาณนี้อืมคงจะไม่เค็มเกินไปนะคะ เนาะ เดี๋ยวก็รอให้เดือดค่ะทีนี้ เมื่อกี้เมื่อต้นคลิปอะค่ะภิญญาลืมพูดถึงนะคะเรื่องหอมแดงเนาะ ภิญญา <laughs> จะต้องใส่หอมแดงด้วยค่ะทุกคนนี่หอมแดงอันนี้ก็คือหอมแดงที่แม่ภิญญาส่งมาจากประเทศไทยนะคะทุกคนเนาะมันยังเหลืออยู่แค่ไม่เยอะค่ะเหลืออยู่นิดเดียวค่ะภิญญาก็เลยอืมเอามาใส่ แกงดีกว่าเนาะ นี่หอมแดงภิญญาก็ผ่าแล้วเรียบร้อยค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ สีคล้ายๆแกงขี้เหล็กเลย มาน้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวภิญญาจะใส่หน่อไม้เนาะ ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ และต่อไปเราก็จะใส่เห็ดโกราบาเซียนี้นะคะก็คือเห็ดสมองวัวนั่นเองภิญญาจะใส่ทั้งหมดนี้แหละค่ะเนาะเพราะว่า Pinja ว่า Pinja ยังมีในตู้เย็นเยอะมากเลย Pinja จะต้องกินให้หมดค่ะเพราะเดี๋ยว Pinja ก็ต้องจะต้องไปเก็บเห็ดอีกแล้วเพราะเห็ดอันนี้ก็คือเกิดแล้วค่ะตอนนี้คือเกิดแล้วนะจะต้องไปเก็บมาอีกค่ะทุกคนเนาะ จริงๆมันก็ถ้ามีคนช่วยกินเนาะมันก็จะดีไปเนาะแต่ว่ามันไม่มีคนช่วยกินนะคะ นี่ใส่ให้หมดเลยจ้า นี่ค่ะต่อไปเราก็จะใส่เห็ด แกงหน่อไม้ Pinja คือแบบผสมผสานมากเลยทุกคน นี่เสียดายเห็ดไงจะใส่ให้หมดเนี่ยค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเอามาผัดก็คงไม่มีคนกินนะคะแต่เห็ดอันนี้มีลูกชายกินนะถ้าเกิดเอาไปทำแบบชาบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำแบบฮอตพอตหรือว่าหมูกระทะอย่างเงี้ยค่ะเขาจะกินเนาะแต่ถ้า ไม่ใส่เขาก็ไม่กินนะคะ Pinja จะใส่ไปหมดนี่เลย สีสันคล้ายแกงขี้เหล็กมาก เพราะว่าใส่น้ำยะนางเนาะ โหทุกคนดูสิ คือข้นมากข้นแบบ แม่น้ำเขียว เอาละค่ะเดือดได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ Pinja ก็จะใส่ผงนัวค่ะทุกคน ผงนัวผงผงวิเศษนั่นแหละเออ <laughs> ถ้าไม่ใส่ก็ไม่แซ่บเนาะเออบางคนเขาก็ไม่ใส่หรอกเนาะ Pinja ก็ใส่แค่สองอย่างนะใส่แค่ปลาร้ากับผงนัวนะคะแกงเปลือกเนาะน้ำปลาก็ไม่ต้องใส่ค่ะเพราะมันเค็มปลาร้าอยู่แล้วนะคะ นี่ แล้วก็จะมี แคบหมูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอ่า นั่นแหละ ผักชะอมที่ Pinja แช่ไว้ในช่องแช่แข็งนะคะ นี่แล้วก็จะใส่แคบหมูเลยต่อไปนะคะ ใส่แคบหมูบางคนไม่ใส่ก็ได้นะ Pinja ทำสูตรคล้ายๆแกงขี้เหล็กอ่ะเออ แกงขี้เหล็กก็ทำประมาณนี้แหละโอ้โหเสียงแคบหมูน่ากินมาก ทุกคนวิธีใครวิธีมันนะคะจริงๆแล้ว Pinja ก็แค่ทำแบบว่าอยากอยากกินในสไตล์ของตัวเองค่ะเนาะใครถ้าอยากจะใช้วิธีของ Pinja ก็ลองดูกันนะคะเนาะอืมจะบอกว่ามันอร่อยจริงๆเออ ค่ะเดี๋ยวต่อไป Pinja ก็จะใส่ ผักชะอมเลย นะคะ ชะอมเลยจ้า ใส่ลงไปเนาะ นี่ มีกลิ่นหอมขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคน Pinja ไม่ได้ใส่พริกแบบพริกตำนะ Pinja จะใส่เป็นนี่แล้วก็นะคะ Pinja ก็จะใส่ผัก ใบนางรักนะคะใบนางรักนะคะ Pinja จะใส่ทั้งหมดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะถ้า Pinja เก็บไว้ก็คือมันก็เหี่ยวค่ะเสียดายเนาะเหี่ยวก็มีแต่ได้ทิ้งเนาะเพราะ Pinja ก็นานๆจะทำอาหารไทยกิน <laughs> ดูผักใส่โหดมากค่ะแล้วก็จะใส่พริกไปด้วยนะจ๊ะพริกที่ Pinja เอามาจากไทยนั่นแหละค่ะเนาะ ใส่พริกไปด้วยเลยนะคะมีอะไรคือใส่ให้หมดนะจ๊ะอือหือ คนกินหอมมาก หม้อนี้ก็คือ Pinja กินประมาณได้สามวันสี่วันค่ะทุกคนก็จะอุ่นเอาไว้เรื่อยๆเนาะเพราะว่าสามีไม่กินแล้วก็ลูกชายก็คือไม่กินด้วย ทุกคนคือหูเข้มข้นมากทุกคนกลิ่นหอมใบนางรักแล้วก็หอมอ่า ของ ชะอมด้วยนะคะทุกคนเนาะ อือหือทุกคน Pinja ก็ใส่แค่สองอย่างเนี่ยค่ะเนาะ ใส่แค่ น้ำปลาร้านะคะแล้วก็ ผงนัวค่ะเนาะ นี่เลยจ้ะประมาณนี้ Pinja จะตักใส่ถ้วยแล้วนะ นี่เห็ดกุรบาเซียนี่ คือดีงาม จริงๆกินแกงหน่อไม้นะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบ ให้น้ำของแกงเยอะนะคะทุกคนเนาะ
นี่ค่ะ แกงหน่อไม้เนาะ แกงเปรอะค่ะ ลองไปทำดูกันนะคะ ง่ายๆค่ะ วิธีง่ายๆเนาะ ไป เรามาลุยกันค่ะ ทีนี้หิวข้าวแล้วไม่ไหวแล้ว นี่ค่ะ มา เรามาชิมกันก่อนเลย โอ้โห คือแบบน้ำของแกงคือแบบเหนียวอะ คือแบบเหนียวมากเลยทุกคน นี่ ชิมน้ำก่อนดีกว่า อือหือ เว้ย ทุกคน Pinja ชอบกินแคบหมู เวลาที่เราแกงใส่หน่อไม้ หรือเราจะแกงใส่แกงขี้เหล็กเนาะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยทำนะ ไม่เคยลองนะ ภิญญาว่าลองเหอะ อืม อร่อยจริงๆ ต้องลองค่ะ อือหือ ภิญญาคนกินข้าวไม่เยอะนะคะ แต่แต่เน้นกับข้าวเนาะ เป๊ะมาก อ่ะ คลิปนี้ภิญญาก็ต้องขอตัวก่อนนะจะกินแบบลุยแล้วนะ อ่ะ นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับใครที่จะเข้ามาอยู่ในต่างแดน ยังไม่รู้ว่าจะไปซื้อของที่ไหนจะมีกินได้อย่างไร ในเมื่ออยากกินอาหารไทยค่ะ ก็เนาะ อย่างที่ภิญญาบอกเลยนะคะ มีขายตามร้านเอเชีย แล้วก็เอามาทำเอาเองค่ะ สำหรับใครที่ทำกับข้าวเป็นนะ แต่ถ้าใครทำไม่เป็นก็ดูตาม YouTube ได้เลยค่ะ เนาะ ไม่ยากการใช้ชีวิตในต่างแดนค่ะ คลิปนี้ภิญญาต้องขอตัวแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์และดูคลิปภิญญาจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวแซ่บก่อน มันแซ่บจริงๆค่ะ